สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้อมซ่าสิมาแยกต้นอ่า มอนสเตอร่าจ้ะพี่น้อง เนี่ย มอนสเตอร่าตัวนี้ป้อมซ่าได้มาจากอ่าของอ่าเพื่อนจ้ะ เพราะว่าของเพิ่นต้นมันต้นมันเหลืองป้อมซ่าก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังนี่ ใบของเขาเริ่มเหลือง ก็เลยเห็นว่าเออ ของเขามันใบเริ่มเหลืองแล้วก็ กิ่งมันแตกออกหลายป้อมซ่าก็เลยทำการตัดขอเขามาขอพี่เพิ่นมาแล้วสิมาเอามาแยกใส่ของป้อมซ่าจ้ะ อันนี้ป้อมซ่าตัดมาก็นี่แหละแค่นี้แล้วก็มาปักชำเอาบ่ได้ปักชำเอามาอ่าแช่น้ำไว้จะประมาณหนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆจ้ะพี่น้องนี่รากเขาเริ่มออกแล้วถ้าสังเกตเห็น เนี่ยเดี๋ยวป้อมซ่าสิเอาลงดิน รากเขาเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราสิเอาลงดินแล้วป้อมซ่าก็สิ อ่า เลี้ยงลองเลี้ยงเขาเบิ่งว่ามันสิมันมันมันสิเป็นเพราะสาเหตุอิหยังแต่ของพี่เพิ่นก็เอาโดนไว้เอาไว้โดนแดดอยู่แต่ว่าก็เหลือง แล้วก็บ่รู้ว่าเป็นของเพิ่นเป็นเพราะอิหยังเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาลองแยกเบิ่งเนี่ยจ้ะ ต้นแม่เพิ่นก็ต้นใหญ่อยู่ใบเขาก็ใหญ่กว่านี้อยู่ตอนนี้ป้อมซ่าตัดตรงยอดมาเราเสียบไว้รากเขาก็เริ่มเดินละ เดี๋ยวป้อมซ่าสิแยกใส่อัน กระถางดินเนาะ ดินของป้อมซ่าก็บ่มีหยังจ้ะก็เป็นแค่ดินถุงธรรมดาที่ซื้อมามันบ่มีแบบกาบมะพร้าวอิหยังที่เราสามารถหาได้จากเอ่อนอร์เวย์ ป้อมซ่าก็เอาดินที่ซื้อมาแบบดินถุงธรรมดาเราสิเอามาแยกใส่กระถางจ้ะ อุปกรณ์นี่แหละ ก็เอาดินใส่ มอนสเตอร่าเขามักเอ่อดินโปร่งแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องบ่ค่อยมักแบบว่า ดินแบบ เอ่ออุ้มน้ำหลายจนเกินไป ถ้ามีเอ่อใยบักพร้าวหรือกาบบักพร้าวใส่ก็ดี แต่ว่าของป้อมซ่าบ่มีก็แค่เอาแค่ดินธรรมดา อุปกรณ์อยู่ นี่นอร์เวย์หายากจ้ะพี่น้องโดยเฉพาะเอ่อ กากมะพร้าว กาบกาบมะพร้าวที่เป็นขุยมะพร้าวนี่หายากจ้ะ นี่ป้อมซ่าก็สิใส่พอประมาณแหน่จักหน่อย ใส่บ่เต็มหลายเพราะว่าเราสิเอาอัน ไอ้ต้นมอนสเตอร่าเสียบลงไป เอาบ่เชิงเสียบกะ นี่ล่ะ ป้อมซ่าเอามาเอามากิ่งมาสองอัน แล้วเราก็จะทำการตัดออกให้มันเป็นสองช่อ เนี่ยจ้ะป้อมซ่าสิตัดตรงนี้ เราก็สิได้มอนสเตอร่าสอง สองช่อ แล้วเวลาการชำก็ ก็เอาด้านนี้ลง ให้ ให้ด้าน ให้ด้านนี้ตั้งขึ้นจ้ะพี่น้อง เนี่ย ด้านนี้เขาตั้งขึ้นรากเขาจะเดิน อย่างเงี้ย ใบเขาจะเอียงก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าขอให้รากเขาได้อยู่ติดพื้น ป้อมซ่าก็สิเอาลงเลย หันอันนี้ออก หันใบของเขาออก แล้วก็อันนี้ลง นี่ก็สิลงแบบนี้ ป้อมซ่าก็สิหันออกทั้ง เอ่อ หันใบออก สองข้าง เอาดินใส่ เขาไม่ค่อยชอบแดดจัด มอนสเตอร่า ร่มลำไร แต่บ้านของป้อมซ่าบ่ บ่มี อ่า อ่า ต้นไม้พันธุ์นี้จ้ะ แต่ว่าคือเห็นของพี่เพิ่น มันนั่น ไอ้ เครือมันใหญ่แล้วก็ มันหลายเครือ ก็เลยขอเพิ่นตัดมา เราสิมาชำเอา ถ้าเราไปซื้อก็หลายบาทอยู่ ถ้าเป็นต้นใหญ่อะนะ ตอนนี้เราก็สิมาชำเอา คิดว่าบ่น่าจะยาก เพราะว่ารากเขาเริ่มเดินแล้ว แค่เราให้น้ำเขาแล้วก็ ดูแลเขานิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวจักหน่อยป้อมซ่าก็สิเอาปุ๋ยใส่ แต่ว่าบ่ใส่ตอนนี้ ใส่ให้เขาติดแหน่จักหน่อย แล้วป้อมซ่าก็สิเอาปุ๋ยใส่ ประมาณจักสองอาทิตย์เดี๋ยวป้อมซ่าก็สิโรยปุ๋ย นี่ ปลูกบ่ยากจ้ะพี่น้อง ปลูกก็ไม่ยากแต่จะรักษาให้เขาแบบว่า ดู ดูดีหรือให้เขามีชีวิตแบบว่า เอ่อ บ่ตายนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ต้นไม้บางอย่างก็ ต้องให้ความสนใจเขานิดนึง ต้นไม้บางอย่างก็อาจสิบ่ต้องดูแลหลาย เขาก็อยู่ได้ จั่งพวก เอ่อ จั่งพวกแคคตัสเนี่ย นี่ป้อมซ่าก็สิเฮ็ดใบเขาออก ออกข้างแบบนี้ มันก็จะได้อย่างนี้แล้ว แล้วเราก็เอาไปใส่กระถางเรา เอ่อ เอ่อ ไอ้ยอตากิ่งไม้เขาก็สิแตกขึ้นมาจั่งซี้ อันนี้ก็สิแตกขึ้นมาฝั่งนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าไอ้ยอดเขาแตกขึ้นมาแล้วเราจั่งตัดอันใบนี้ทิ้งก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าใบเขาบ่สวย มันเหลืองแหน่จักหน่อย นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เนี่ยมอนสเตอร่าของป้อมซ่าแยกไว้ ก็เฮาแยกก็ถ้าซื้อก็หลายบาทถ้าเฮาอ่า สามารถขอผู้ใดมาได้เฮาก็ทำการนี่แหละแยก แบบนี้แต่ใช้เวลาในการเจริญเติบโตในจักหน่อยจ้ะถ้าผู้ใดมีมอนสเตอร่าหรือว่าหยังที่เหมือนเหมือนอ่า ที่ป้อมซ่าแยกมาหรือขอจากเพื่อนมาก็ได้ผู้ใดที่เพิ่นมีอั่น อ่า มันแตกกิ่งหลายๆก็ขอเพิ่นเด็ดมาแล้วมาชำไว้คือจั่งป้อมซ่าหรือว่าเสียบลงดินเลยก็ได้จ้ะอันนี้ป้อมซ่าตอนนั้นบ่ทันได้มีเวลาก็เลยเสียบใส่น้ำก่อนอันนี้รากเขาเอาเริ่มออกแล้วอาทิตย์กว่ารากเขาก็เริ่มออก แสดงว่าเขาก็น่าสิโอเค คลิปนี้นะจ๊ะสำหรับจ้ะพี่น้องป้อมซ่าก็มาแยกต้นมอนสเตอร่าให้เบิ่งแล้วก็ค่อยเบิ่งว่าอันเขาสิแตกยอดอีกอีกโดนปานใดเขาจังสิแตกยอดแล้วมาพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าในเด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจ้าแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าก็สิเอาไป รดน้ำแล้วก็ใส่กระถางแล้วจ้าขอบคุณหลายจ้าสวัสดีจ้า